กิจกรรมเพิ่มทักษะ กิจกรรมเพิ่มทักษะวันนี้เป็นกิจกรรมที่อยู่ในเรื่องบทเพลงสำคัญ วันนี้คุณครูท็อปมีกิจกรรมเพิ่มทักษะคือ กิจกรรมร้องเพลงสำคัญ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง เพลงชาติไทย สอง เพลงสรรเสริญพระบารมี และ สาม เพลงประจำโรงเรียน นั่นก็คือเพลงมาร์ชโรงเรียนเมืองนครราชสีมาครับ เพื่อให้กิจกรรมมีความสอดคล้องกับกิจกรรมในชั้นเรียน วันนี้คุณครูท็อปจึงให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมร้องเพลงสำคัญทั้งสามบทเพลง และส่งคลิปวิดีโอมาที่กลุ่มไลน์ส่งงานวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ดังตัวอย่างคลิปต่อไปนี้ครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สลาเลือดทุกอย่าเป็นชาติลี ถ้าลองประเทศชาติไทยทวีไม่ใช่ชโย ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนบพระภูมิบาลบุญเดียดิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขขสารขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวฤหารือไทย ดุจจัดถวายชัย ชัยโย โรงเรียนเมืองนครราชสีมา สง่างามนามระบือเรื่องชื่อลือไกล จากคำขวัญประพฤติดีมีวินัย ใฝ่วิชาสามัคคีที่โรงเรียนเมือง สีเขียวสดชื่นเบิกบาน สีขาวตระการบริสุทธิ์มั่นคง รวมเป็นเขียวขาวดำรงสถิตสู่ธงสะบัดนำชัยมา สถิตสู่ธงสะบัดนำชัยมา โรงเรียนเมืองนครราชสีมา แหล่งศึกษาพัฒนาให้ศิษย์สู่ไทย เมื่อประจันทุกครามีวันพ้องภัย ศักดิ์ศรีพวกเรายิ่งใหญ่ร่วมใจชัยโย โรงเรียนเมืองนครราชสีมา
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับตัวอย่างของการปฏิบัติกิจกรรมขับร้องเพลงสำคัญไพเราะมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ คุณครูท็อปเชื่อว่าลูกๆนักเรียนทุกคนจะต้องปฏิบัติได้เป็นอย่างดีแน่นอน และคลิปวิดีโอการขับร้องเพลงสำคัญของนักเรียนทั้งสามบทเพลง สามารถส่งในกลุ่ม ส่งงานวิชาศิลปะ สายชั้นป สาม ได้เลยนะครับ